อันวจีพี่ไม่หวานขวานผ่าซากผ่านลมปากจากฤทัยใช่มุสาทุกถ้อยคำล้วนจากใจไร้มารยา ผ่านชิวหาด้วยดวงจิตลิขิตความ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ คลิปนี้นะครับมารับฟัง เสียงเพลงที่บ่าวชลจะร้องให้ฟังนะครับ เพลงแต่งเองร้องเองไม่มีดนตรีนะครับร้องสดๆบทไม่ต้องนะครับมาฟังกันเลยนะครับ บ่าวมุกดาหารไพนอจะทานหัวใจให้พี่ ผ่านพ้นพ้นมาหลายปีหนาวอีกทีหัวใจเศร้าหอน หัวใจเสียหลักพอถูกผิดรักปลักใจเรา ร้อน ผู้บ่าวใหญ่หัวใจสะอ่อนฝากสายลมวอนขอทานเศษใจ ใครหนอใจวางให้ทานไอ้บางคนดี ขอเศษเสี้ยวใจที่มีล้างพื้นที่ให้ลืมความหลัง ช่วยรบใจอาย ให้หายจากหักเพพัง เศษเสี้ยวใจมาเติมความหวังให้ลืมหักพังจากคนใจดำ บ่าวมุกดาหารภายนอกจะทานหัวใจให้อาย ทุกวันเหลือเพียงเศษใจ โดดเดี่ยวเดียวดายเศร้าในชีวิต เพราะเคยโดนหอกหัวใจช้ำชอกเนิ่นนานหลายปี ขอทานใจใครนอปลานีบ่าวมุกดาหารคนนี้ จะหักแต่เธอ ขอทานใจสาวได้ปราณีบ่าวมุกดาหารคนนี้ จะหัก แต่เธอ